Hey Alex. Hey. Hi. อ๋อเหรอเลย หิวอีกแล้วเหรอ หนูหิวไหมครับ อ๋อ หิวหรือยังเลย ฮะหรือเอาแค่นอนเล่นกัน เอาแค่นอนเล่นก่อนไหม อ๋อแค่นอนเล่นกันเนาะ นะ
จักรเนี่ยนะถ้าเคาะถ้าร้อยได้ไม่ถูกนะ
เนาะ อ๋อ อะไรเล่นละ
เย็บไม่ได้เลย
อืม อืม โอ้ เอออารมณ์ดีเนาะวันนี้อารมณ์ดีใช่ไหมลูก อะไรเลิกเหรอ จะร้องหรือยังอ่ะเนี่ยฮะ หนูจะร้องหรือยัง ฮะโอ้ อึดอัดใช่ไหมลูก ฮะอึดอัดใช่ไหมครับหิวไหมลูก อ๋อเริ่มง่วงอีกแล้วเหรอลูกหาวแล้วเนาะ อี อ๋อเหรอลูกเหรอจะไปนอนแล้วใช่ไหม ไปกินนมนอนกันดีกันนะ อืม ไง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  อุ๊ยคุณยายทำอะไรอ่ะคุณยายทำอะไรอ่ะ อุ๊ย เสียงอะไรเอ่ย ฮะฮะ จะลุกแล้วใช่ไหมลูกจะฝึกลุกเองใช่ไหมครับ อืม